เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซีเหมือนเดิมนะฮะ และวันนี้นะครับเรามาอยู่กับใน Roblox ใน map ของ Ghoul re นะครับ ในวันนี้นะฮะ ในวันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวหางนะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการขึ้น rank ใน map Ghoul re นะครับ เพื่อหลายๆ คนจะยังไม่รู้นะครับใน Ghoul re นะครับมันไม่มีระบบเลเวลนะครับโอเค ระบบเลเวลมันก็มีนะครับ แต่ว่า มันจะถูกนับเป็นระบบ rank แทนนะครับ ซึ่งใน Ghoul re นะครับจะมีทั้งหมด สิบ rank นะครับ รวมกันทั้งฝั่งกูลแล้วก็ฝั่ง ซี ซี จี นะครับ ก่อนที่เราจะไปสอนวิธีการขึ้น rank เนี่ย ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของระบบ rank ในเกมนี้กันก่อนนะครับ ทุกคนคงจะเห็นนะครับ เวลาผมเล่น map เวลาผมเล่นรีวิว map นี้นะครับ ผมจะสามารถใช้หางขั้นที่ หนึ่ง ได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไปใช้หางขั้นที่ สอง ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ซึ่งระบบ rank นะครับก็คือระบบสำคัญนะครับที่เอาไว้ทำหางขั้นที่สองนะครับ หรือว่าเอาไว้ทำคาคุจาในของบางหางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคาคุจาของทาคิซาวะกับหางคาเนกินะครับ ซึ่งก็ต้องใช้ระบบ rank เหมือนกันนะฮะ ส่วนทางด้านของ ซี ซี จี นะครับ ระบบ rank ที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เลยนะฮะ ถ้าเกิด rank ไม่ถึงอาจจะยัง craft ควินเก้ไม่ได้นะครับต่อช่วงแรกนะฮะ ก็ต้อง rank C ถึงจะ craft ควินเก้ได้ แล้วก็อีกอันนึงของ ซี ซี จี นะครับ ก็จะเป็น ต้องเป็น rank สุดท้ายนะครับในการทำอาราตะนะครับ ก็เหมือนเงื่อนไขในการทำไอหางคาคุจานะครับของของฝั่งกูลคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ของฝั่งกูลเนี่ยจะเป็น rank Triple S นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือประโยชน์ของระบบ rank นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ประโยชน์ของ ระบบ rank นะครับ ก็คือให้เรากดมาที่ตัว M นะครับ มาที่ตรง skill tree นะครับ แล้วก็ ระบบ rank นะฮะจะทำให้เราสามารถอัพ stat ตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประโยคประโยชน์ของมันคร่าวๆนะฮะก็ คิดว่าหลายๆ คนก็น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ จากการที่ผมอธิบายตรงนี้นะฮะก็ถ้าไม่ข้ามเนี่ยยังไงก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ว่าทำไมมันถึงสำคัญ งั้นเราจะมาเริ่มต้นกันวิธีเช็ค rank กันก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งกูลนะครับ จะให้เรามาที่ ที่บาร์ก็ได้นะครับ หรือมาที่คาเฟ่อันเทคูก็ได้นะครับ ถ้าไปเช็คที่ร้านบาร์มันจะง่ายนะครับ เพราะว่ามี เอ็น พี ซี แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า ถ้าเช็คที่อันเทคูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเข้ามาในร้านอันเทคูกันก่อนนะฮะ แล้วให้เรามาคุยกับเอโตะที่อยู่ตรงนี้นะครับ กดคุยไปนะฮะ แล้ววิธีการเช็ค rank นะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เช็ค rank up requirement นะฮะ เขาจะบอกนะครับว่า เราขาดอะไรในการ rank up แล้วผมจะมาบอกเลยนะครับว่าทุกอันเนี่ย อันไหนนะครับคือต้องทำอะไรนะครับ มา อย่างของผมเนี่ยของผมเหลือ พี ดี เอ Survival นะครับ หรือว่ารอดจากอีเวนต์ใหญ่นะครับ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับของผม ก็งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกคือ Grip นะครับ Grip ก็คือการทำ damage ใส่มอนให้เพียงพอ แล้วก็ทำการ finish มอนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการซอยจุมอนหรือว่าหั่นบั้นคอมอนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ แต่ว่า Grip ของผมตันแล้วนะครับ ตอนนี้เราวิ่งมาถึง quest แล้วนะครับ เราก็จัดการสู้มอนพวกนี้ไปเลยนะครับ จะเป็นมอนแบบไหนก็ได้นะครับ ในการทำเอภารกิจ rank พวกนี้นะฮะ นี่เราก็ทำแบบนี้ไปเลย แล้วก็ตีมอนให้ตายนะครับ ส่วนถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ในการทำ quest กลิบนะครับ ให้แนะนำในการทำคนเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องทำ damage ให้เพียงพอกับมอนที่เราต้อง finish นะฮะ ไม่งั้นถ้าเกิดมีคนอื่นมาทำ damage ให้มันก็อาจจะไม่ได้นะครับ ซึ่งบางทีมันก็ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับ อยู่ที่ระดับของมอนด้วย นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวรอ นี่ โอเคมาเรียบร้อย แล้วเราก็จะซอยจูมอนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะทำการทุบมอนเลยก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ พอเราเสร็จแล้วก็สามารถกลับไปเช็คที่เดิมได้นะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตัดกลับไปที่เดิมกันเลย พอกลับมาที่เดิมเสร็จนะครับ ให้เรากด E คุยกับเอโตะเหมือนเดิมนะครับ กดเช็ค rank นะฮะ ก็เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ อันที่สอง Event Access ซึ่งผม complete ไปแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ คือการลงอีเวนต์นะครับ หรือว่าการยืนโซนพื้นที่นะครับ ให้เรากดที่ตัว P นะครับ ก็ตอนนี้อีเวนต์มันยังไม่เกิดนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะข้ามส่วนนี้ไปก่อนละกันนะฮะ ก็เราจะต้องรอให้อีเวนต์มันเกิดก่อนนะครับ ถึงจะทำอีเวนต์อันนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาข้ามมาอันที่สามก่อนนะครับ อันที่สามนะครับ ซึ่ง rank rank แรกๆอ่ะยังไม่ต้องมี rank แรกๆ มันจะไม่มีภารกิจอันที่สามนะครับ หรือว่า พี ดี เอ Survival อย่างภารกิจ พี ดี เอ Survival ของผมนะครับ ก็คือการลงอีเวนต์อีเวนต์ใหญ่ที่จะเกิดทุกๆ ครึ่งชั่วโมงนะครับ กับกับอีเวนต์ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือ Perma Death นะครับ ซึ่งอีเวนต์ Perma Death เนี่ย มันเป็นอีเวนท์ที่จะส่งเราไปยังทุ่งดอกไม้ที่ทุกคนน่าจะรักนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คืออันนี้นะครับคือการลงอีเวนต์ใหญ่นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นโซนพื้นที่หรือว่า blood cow bird cage อะไรพวกนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับ แต่ว่าถ้าให้แนะนำนะครับ ก็ลงพวกอีเวนต์ใหญ่ๆ ธรรมดาไปดีกว่านะครับ อย่าไปลง Perma Death นะครับ ลง Perma Death มันจะได้เยอะกว่าก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเสี่ยงที่เราต้องไปทุ่งดอกไม้เหมือนกันเนาะ ต่อมานะครับจะเป็นระบบจะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี นะครับก็คือเลเวลนะครับที่เราได้จาก quest นะครับ quest พวกนี้นะครับ ประมาณนี้เนี่ย quest พวกนี้ quest board นะครับ ซี ซี จี Boss Delivery Help Faction อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะรับ quest นี้แล้วก็ไปทำให้ดูแล้วกันนะฮะนี่นะเราก็มาเคลียร์มอนทำ quest เพื่อเอาเลเวลได้เลยนะครับ ซึ่งเลเวลนะครับจะได้จากการเคลียร์มอนหรือว่าจัดการ player ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าอยากสบายนะครับก็ต้องเอ่อ quest เคลียร์เคลียร์มอนนี่แหละง่ายกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าจะไปสู้กับ player ด้วยกันก็คงจะลำบากพอตัวนะครับ ถ้าเราไม่มีฝีมือ นี่เราก็จัดการแล้วก็เอ่อทำไมมอน ซี ซี จี ถึงตีกันเอง อันนี้ผมไม่รู้นะ ไป เอาแล้วไอ้ตัวนี้ก็ ตื่นขึ้นมาอีก แล้วก็ทุบไปเลย บั่นคอ นี่นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เราจัดการมอนนะครับ มันก็จะได้เลเวลด้วยนะฮะ ก็เลเวลจากพวกนี้ก็นับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจาก quest มันจะได้เยอะกว่านะฮะ มา นี่ เฮ้ย นายจะฆ่าพวกเดียวกันไม่ได้นะเพื่อน เดี๋ยวเราจัดการเองเพื่อน โอ้ย เขาจัดการพวกเดียวกันไปละ trick นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในโซนที่เรารับภารกิจมาเราก็จะได้เลเวลนะครับ ถ้าเราอยู่ห่างเกินเราจะไม่ได้เลเวลนะครับ จะได้แค่ของ ก็อย่าลากมอนออกไกลเกินนะครับ เราก็จะไม่ได้เลเวล ประมาณนี้ โอ้ย โอ้ย อันนี้ อันนี้แสดงว่ามอนเกิดตามธรรมชาติแน่เลย ไม่ก็ไปเป็นมอนหลงจาก quest คนอื่นที่เขาตีไม่ไหว เอานี่ไปกิน นี่ แล้วก็ขอรู้ของก่อน เราต้องการโคคาคุอย่างเดียวนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเอาจริงๆนะครับ ในวันนี้ผมต้องทำคลิปรีวิวจูโซนะครับ เคียวของเขา แต่ว่าผมดันพลาดนะฮะ เน็ตหลุดของหายหมดนะครับ ต้องฟาร์มใหม่ทั้งหมด ประมาณนี้ โอเค งั้นต่อไปนะครับ เราไปเช็คอันสุดท้ายกันเลยแล้วกันนะฮะ มา ฟึบแล้วก็วิ่งขึ้นมานะครับ อันนี้คือจะเป็นทางด้านจุดเช็คของ ไอ้ฝั่งนี่นะครับ ฝั่งของบาร์นะฮะ แล้วก็มาเช็คตรงนี้นะครับ นี่เช็ค rank ตรงนี้เลย อันล่างสุด มาเราจะวนกลับมาที่อีเวนต์กันนะครับ นี่นะฮะ ต่อมานะครับ อันสุดท้ายคือ Event อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็คือเลเวลที่ได้จาก อีเวนต์นะครับ ก็คือการลง อีเวนต์นั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็น อีเวนต์ยืน อีเวนต์ใหญ่มันก็ได้เหมือนกันหมดนะครับ มางั้นเราก็จะประมาณนี้นะฮะ มา เราจะกลับมาที่ตรงทางด้านส่วนของ Event Extended ตรงนี้นะครับ อันที่สองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะครับ เราจะเปิดหา อีเวนต์ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มี อีเวนต์เกิดนะครับ เราต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อีเวนต์น่าจะเกิด เออถ้าอีเวนต์ไม่เกิดจริงๆ ผมก็อาจจะแปะรูปไว้ให้นะครับ ว่าอีเวนต์หน้าตาเป็นยังไง ก็ตอนนี้อีเวนต์ไม่เกิดนะฮะ อีเวนต์ไม่เกิดนะครับ โอเค งั้นก็เอาเป็นว่าเราจะใช้หลักสูตรในการแปะรูปแล้วกันนะฮะ มา เรามาสรุปนะครับ เราก็กดเช็ค rank ไปแล้วก็ อันแรกนะครับกลิบนะครับ คือจัดการมอนนะฮะ แล้วก็ ทำ damage ใส่มอนนะครับ แล้วก็จัดการมอนด้วยตัวเอง อันที่สองนะครับคือลงอีเวนต์ยืนนะครับ อีเวนต์ยืนที่เราจะได้ Ghoul Point นะฮะ อันที่สามนะครับจะเป็นของ rank B บวกขึ้นไปนะครับ ก็คือการลงอีเวนต์ใหญ่นะฮะ อันที่สี่นะครับเลเวลจากการรับ quest หรือว่าการสู้กับ player หรือมอนนะฮะ อันที่ห้านะครับคืออีเวนต์ EXP นะครับหรือ EXP ที่หลังจากจบอีเวนต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะแปะรูปสรุปไว้ให้นะครับ ตอนที่ผมพูดว่าอันไหนคืออะไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ใน วันนี้นะครับ ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ไว้ก็เลยแล้วกันนะครับ ก็ ก็อยากให้ทุกคนเล่นเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เลยมาทำคลิปบอกเรื่อง rank ด้วยนะฮะ แล้วก็บวกกับโหมดคอนเทนต์นะฮะสำหรับวันนี้ผมซีนะฮะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วสำหรับวันนี้เราขอไปแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมซีไปละบ๊ายบาย โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้มาจนจบนะครับ ก็ ทางช่องเรานะครับมีกลุ่ม Discord ให้เข้า แล้วก็มี กลุ่ม Roblox เอาไว้ขายเสื้อนะฮะส่วนกลุ่ม Discord เนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ